โอ้ไกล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 มากมัน สายตามันนั่น
สวัสดีครับ
มันต้องแหงนนะ
ช่องอาจารย์กบ JO2
มันต้องแหงนเสียงก็
Official นะครับ
อยู่ประมาณนี้แหละ
สวัสดีครับ ช่องอาจารย์กบนะครับ นี่ครับ สวัสดี FC สาวน้อยนะครับ FC น้องอุ๋งอิงนะครับ ช่องอาจารย์กบนะครับ <coughs> นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ พร้อมแล้วครับ รอแค่ปั่นไฟแล้วก็เช็คนะครับ เช็คระบบแสงสีเสียงนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ แค่ปั่นไฟกันนั่นเอง นี่ก็พร้อมทุกอย่างแล้วครับ เต็ม 100% แล้วครับ พร้อมเต็ม 100% นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ นี่ครับ เสื่อนะครับ เต็มพื้นที่นะครับ ซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ เวทีเสร็จแล้วนะครับ เสร็จทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ ปั่นไฟแล้วก็เช็คอีกทีนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ FC แฟนคลับ น้องอิงนะครับ เดี๋ยววันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับ มีพรุ่งนี้ครับ FC ก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามาดูด้วย แล้วก็ไปบ้านไปงานบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นี่ครับ นี่ก็บริเวณ นี่ครับ บริเวณ นี่ครับ เสื่อมาแล้วนะครับ เสื่อมาถึง ร้านมิกนะครับ แต่ไม่อยู่แต่ตรงกลางนะครับด้านข้างไม่มีนะครับ มีแต่ตรงกลาง นะครับ แล้วก็ เป็นทีมงานนะครับมาครับ นี่ครับ แล้วก็บูธกิจกรรมนะครับ ของ M150 ก็มาแล้วนะครับ M150 มาแล้วนะครับ นี่ครับ M150 มาแล้วนะครับ M150 มาแล้วนะฮะ นี่ก็รอแค่นั้นเองครับ รอ ถึงเวลานะครับ ตอนนี้ไฟของ งานก็ติดแล้วนะครับ ไฟเรียกไฟหมุนไฟใบพัดนะครับ ติดแล้วนะครับ นี่ครับ มาตั้งแต่ไว้เฉพาะข้างหน้างานครับ ข้างในไม่ได้ตั้งนะครับ เพราะว่า นี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ นี่เราไม่ได้ตั้งนะครับ เพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องใช้นะ ใช้แต่ข้างหน้าอย่างเดียว นี่ก็ไฟของงานอันนี้ด้านหน้าก็เพียงพอนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปั่นแล้วครับ ไฟติดแล้วนะครับ เครื่องปั่นทำงานแล้วนะครับ เครื่องปั่นทำงานแล้วครับ อันนี้ไฟติดแล้วนะครับ ก็เริ่ม เดี๋ยวก็เริ่ม กิจกรรมแล้วนะครับ ไฟติดแล้วครับ ติดแล้วนะครับ ระบบ จอไฟติดแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับ ไฟติดแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เต็นท์กองอำนวยการนะครับ เต็นท์กองอำนวยการนะครับ ก็มานะครับ มามีแขกมานะครับ เป็นนายกอบต.ครับ หลายท่าน กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจด้วยครับ ครับรถ อ๋อ เป็นรถขายของนะครับ รถขายของนะครับ มานะครับ มาจอดนะครับ นี่ครับ รถขายของ แล้วก็เดี๋ยวรถ น้ำแข็งก็มาแล้วครับ นี่รถขายของนะครับ รถน้ำแข็งมา นี่ครับบรรยากาศหน้างานครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องอาจารย์กบ JO2 Official นะครับ นี่ครับ จริงก็มืดแล้วนะครับ ตอนนี้6 โมงแล้วนะครับ มืดแล้วนะครับ จะ6 โมงนะครับ แต่ว่ากล้องมือถือมันปรับแสง อัตโนมัตินะครับ ทำให้เห็น ว่าสว่างอยู่นะครับ จริงมืดแล้ว กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ อาจารย์กบ JO2 ครับนี่ครับ นี่ร้านมิกนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ นี่นะครับ ครับในงานนะครับ เริ่มแล้วครับ คนก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ขายบัตรนะ แต่ก็เริ่ม แล้วแหละ เดี๋ยวก็จะขายบัตรแล้วก็จะให้คนออกแล้วนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ดูครับนี่ครับไฟ ส่อง ย้อนมาที่นี่แล้วนะครับ งานเครื่องอาจารย์ดนตรีก็ขึ้นแล้วครับ ตั้งกองแล้วนะครับ <coughs> พอวันนี้เสร็จตั้งแต่6 โมงเย็นแล้วครับ ประมาณ5 โมงครึ่งก็เสร็จแล้วครับ วันนี้ครับ ตั้งตั้งแต่8 โมงเช้านะครับ ตั้งเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบนะครับ เรื่อยๆไม่รีบ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจด้วยครับ พี่เอาไว้ข้างใต้เลยได้ป่ะมันเดี๋ยวมันเตะนะ เดี๋ยวเขาจะเตะ เพราะเนี่ยเขาเดินขึ้นเดินลงอยู่เขาจะเตะมันจะหลุด นี่ครับ กดติดตามด้วยครับ ช่องอาจารย์กบ JO2 Official ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ